สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูไอ้นี้ BB อ่ะพี่ BB นะครับโครงเขาเรียกอะไรตานกใช่ไหม เครื่องตานกนะครับ ก็อาการนะครับนี่ <laughs> อะไรมากระแทกนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะแกะมาดูฝาสูบก่อนนะครับ ก็กลัวจะเป็นช่วงชุดวาล์วนะครับ ฮะ ส่วนใหญ่วาล์วไอเสียมชอบขาด วาล์วผิดปกติเลย ก็ขับอยู่ดีๆก็เรียบร้อยเลย
บนเขาเลยปูเดียว
ตะปูดแน่นอนเลยพี่วาว แต่ถ้าโชคดีนะก้าวเลยคดก็โอเคแล้วพี่ ก็พี่อยู่ที่ไหนนะไทรงาม
อยู่ไทรงามครับ
ไทรงามนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ พี่เขา มาจากเชียงรายเนาะที่เขาบอกเมื่อกี้ <laughs> เชียงรายก็มาทำธุระพิโลกนะครับ ก็เลยเอาเครื่องมาทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเย็นๆมาเอานะครับ ก็จะอัพเป็นสเต็ป150นะครับ ไปใส่อีแตนนะครับ โอเคได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว รอลูกน้องมาแป๊บหนึ่งได้รื้อทีเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ส่วนมากน่าจะวาล์วขาดแน่นอนเพราะว่าวาล์วมันก็วาล์วเทียมใช่ไหมล่ะอันนี้รถเรามีแคมด้วยใช่ไหมล่ะ น่ะอันนี้ ถ้ารถมีแคมมันต้อง ใช้เกรดดีๆหน่อยวันนี้ต้องของแท้อย่างเดียวพวกวาล์วพวกอะไรพวกเนี้ยนะ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เปิดออกมาแล้วนะครับนี่ แล้วก็วาล์วนะครับมันดุ้งนี่ไปข้างนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันโดนอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังหมุนไม่ได้นะครับนี่โอ้โห ลูกสูบมันนิ่งเลยอะ <laughs> ไม่รู้อะไรมันขาดก้านขาดเปล่าวะ ก้านขาดไหมพี่
ไม่รู้
แต่ที่มันหมุนไม่ได้ น็อตชาร์ปมะโขก
โอ้
ไอ้ตับเป็ด ตัวบน
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตลื้อดูอีกสักพักหนึ่งนะครับผมดูที่ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ถ้าเกิดมันไม่ตีก็ไอ้น็อตนั้นได้มันไปหมดแล้วการเกิดเลย
น่าจะขาด
เนาะ
มันตีจะเป็ดอะทุกทีมันไม่ติดนะ
คล้ายๆอย่างกับน็อตตัวบนจะขาด
แต่ว่าหล่อวาล์วคดนี่ก็แปลก โอ้โหแล้วมันน่า มีสิทธิ์ไอเนี่ยสลักขาดก็เป็นไม่ได้ สลักลูกสูบอะ
เนี่ยดูอาการมันก็หลังสูบแล้วสูบไม่ก็
มันดึงออกมาครึ่งลูกเลย เคยเจอบ่อยพวกเนี้ย
สูบไม่ขยับเลยอะ
พอมันนิ่งเลยลูกสูบอะเนี่ยแล้วมันมาตีไอ้นี่คดได้ยังไงวะเนี่ยพอลอยลูกสูบมากระแทกเนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ย ขาวเลยเนี่ย
คล้ายๆมันก็หลังสูบขาดเลย
แล้วลูกสูบมันนิ่งเลยไงมันมาขยับนิดเดียวอะ น้ำอะไรหกกับอะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต รื้อก่อนนะครับได้ดูภายในนะครับผม นะครับก็เจอสาเหตุแล้วนะครับที่ว่าหมุนไม่ได้นะครับ อีดัดเอาได้ไหมพี่ <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนี่นะครับ
นั่นแหละ
โคตรโอ้
ปอกมันแตกอีกคดีก็ได้น้ำก็ลวกไปทำอะไรมันสนิมเลย
นะครับนี่ สูบขาดครึ่งนะครับ
บอกว่าปอกแตกด้วย
มีตัวนึงกึ่งได้ไหมพี่
นะ
สูบ
ทำไม
มีตัวนึงอยู่นะ
มันต้องเปลี่ยนปอกไปแล้วพี่
เปลี่ยนปอก
ใช่
เปลี่ยนชุดไปเลยไงเอา
ไปแล้วอ่ะ
มันต้องไปชุดเลยแล้วพี่สภาพเนี้ย
ปอกไปใช้ไม่ได้ปอกแตกแตกแล้วนี่น้ำเข้ามามันทำไปมัน
2,000 กว่าบาท บอก
2,900
สนิมเลย
ไม่ถึง
ไม่ถึงไง
นะครับ
เปลี่ยนเลย
ไอเฉพาะปอกลูกแบนไม่ถึงแล้ว2,900
ก็ดีนะที่เป็นแค่นี้ ดีกว่ามันฟาดข้างในหมด
ดีนะไม่
โอ
ดี้ ดีข้อไม่หักไม่ฟาดเสื้อแตกเนี่ย
ก็มันปูเลยผมดับเครื่องเลย
แม่ผมกลัวจะดันขึ้นบนมากกว่า ใต้ถังอะ <laughs> ส่วนมากจะขึ้นบนนะ
มาใต้ถังมาทั้งนั้นเลย
ไม่พี่ผมดับทันไง
รู้ นี่ไม่รู้ที่
มันปูเดียวผม
จากพวกเดี๋ยวเอาลูกสูบมาหลบวาล์วเนี่ยวัดของเขาเลยเท่าไหร่อะ
ดับเลย
เดี๋ยววาล์วอีก
ไปเลยไปไหนน่ะ
ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนก้านใหม่นะครับแล้วก็ ลูกสูบ ก้านนี้เอาไงพี่เอาแท้หรือ เอาเหมือนเดิมอย่างนี้
แล้วแต่พี่เลย
ดีแล้ว
ผมว่าเล่นแท้ดีกว่าเพราะว่ารถพี่มันมีแคมอ่ะ
งบ 7,000 8,000 เอาเลย
เอาได้ เอาพวกเปลี่ยนก้าน
อันนี้ไปดัด
เดี๋ยวก้านแท้แล้วก็เอาลูกสูบมาหลบวาล์วเนี่ยเอาตัวอย่างไปวัดเลย หลุมน่าจะใหญ่อยู่นะ ฮะ
เอาไปดัดใช้ได้ปะ
เอาไปทำหนังติ๊กดีกว่ามั้ย
<laughs> ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวล้างเลยเครื่อง
ดูแล้วไงก็ขาดสุดๆ
เราดูริมดูอะไรด้วยนะ นี่มันล็อก อ๋อพี่ดัดมันธรรมดาปกติมันได้ล็อกปึ๊กอยู่นะ
ปึ๊กมันอยู่ปึ๊กผมก็ดับเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคนะครับดูเรื่อง ก็เดี๋ยว ถอดวาล์วออก ตีวาล์วไป เดี๋ยวขออนุญาตไป หลบวาล์วแป๊บนึงนะครับ ก็อะไรชุดเดี๋ยวเอาเป็นของแท้หมดเลยมันเป็น105หรือ100 205นะ โอเค นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ประกอบลูกสูบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ <coughs> จะเปลี่ยนนะครับไปใช้ตุ้มดามนะครับนี่นะครับ ของเดิมอยู่ได้หลายวันไม่มีกว่าจะขาดเนี่ย หรือนับวันใช้เลย <laughs> โอ้ ถ้าเราไม่ดามนะครับมันชอบขาดนะครับตุ้มนะครับพวกนี้นะครับ แต่ถ้าไหนๆทำแล้วหรือแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นตุ้มดามเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะชัวร์กว่านะครับ พวกเดี๋ยวประกอบเลย พวก ใส่เลยตุ้มดาม โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
เปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมไหม
หกเหลี่ยมไม่รู้อะ
เปลี่ยนไหมแล้วจะเอาเป็นนั้นเดิม
นอกเดิมเขาแหละ แล้วก็ฝาสูบ นี่นะครับก็น็อตมันขาดคานะครับเดี๋ยวผมจะต้องบ่งนะครับ โอ้ย มันขาดหรือมันหลุดพี่ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวจะรื้อไอ้ข้อเหวี่ยงมาดูสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนบูชมีเนียม เพราะว่าไอ้ โอลิงมันอาจจะแข็งนะหรือว่ามันอาจจะขาดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าแรงดันน้ำมันเครื่องมันขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงใช่ไหมพี่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับแล้วก็ โอ้โหเนี่ยบูท <laughs> นี่ครับเยอะนะ อันนี้คู่ตัวแล้วเนี่ยพี่เนี่ย มันก็ไม่น่าเยอะขนาดนี้นะ อ่ะ
มันปุ๊บมันคือได้หายเกณฑ์แรงดัน
แต่ถ้าควงเฉยๆนี่ไม่ต้องขึ้นกันแล้ว ไม่ขึ้นเลยต้องติดเครื่องเดียวใช่ไหม
ใช่บางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้น
เออ อ้าว
บางทีวิ่งไปอยู่ดีก็หายไปเลย
ดีนะไม่พังก็มีเลย
ก็ก่อนที่มันจะ
อ่ะ
ตัวเนี้ยพังเนี่ย
อ่ะ
มันขึ้นได้หายขึ้นได้หายผมเป็นสังเกตไง
อ๋อ
วันนี้เร่งปุ๊บกำลังจะสุดไม่สุดปึ๊กเดียวก็เรียบร้อยเลย
อ่ะโอเคดังนั้นรู้เรื่องนะครับ ก็ เดี๋ยว ถอดลูกปั๊มมาลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับถ้ามันคอนเยอะกว่าเหมือนเดิมก็ต้องตีบูทใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ้า อ่ะแล้วก็มาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เชียงรายนะครับ ก็ลูกปืนเห็นว่าแน่นนะครับ นี่นะครับแน่นตึ๊บเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแค่ชุดไล่ข้างนะครับ เปลี่ยน เบี้ยวนะครับเปลี่ยนตุ้มดามนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น150นะครับ ซึ่งข้อซื้อหมุนแล้วเปลี่ยนล้อเลยนะพวก อะไรที่เป็นยางเปลี่ยนให้หมด โอ้บาวาวยังดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฝาสูบใหม่นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกอบเลยนะครับผม นะครับแล้วก็มาดูนะครับ อันนี้ปั๊ม ของยันม่านะครับตัว115นะครับ จะใช้เป็นปั๊ม120 150ปั๊มตัวเดียวกันนะครับผม เมาเผาซะบ้างนะ ให้พวกเสร็จแล้วมันเอาเผาให้เขาก่อน เอาลูกปั๊มมายังอ่ะ อันนี้ปั๊มเดิมนะครับนี่ปั๊มใหม่ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็104เอ้ย105 BB ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือเดี๋ยวประกอบให้เป็นตัวเลยนะครับ แล้วก็ จะลองติดทีเดียวนะครับผม อะ พ้นไม่ต้องพ้นเห็นเข้าอ่ะ มันมาพ้นอ่ะ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ฝาสูบนะครับ นี่ก็เป็นฝาแท้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ115นะครับ หัวฉีดกระแท้นะครับ แต่เดี๋ยวรอประกอบเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาต เริ่มประกอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอ้าวลองติดดิน้อง มีไปติดดินะ ยอดเลยวะ โอ้ นี่นะครับ แคม X1 แน่ ลองเอาผ้าเทกำลังเลย ก็ถือว่ายังติดง่ายนะครับลองดู เอาไป ดิ โอเคแรงดันนะโอเคนะครับ ถือว่าสู้ดีจะได้นะครับ ข้างต่อก็ลองหมุนอีกรอบ หมุนไม่ต้องติดนะลองดูปั๊มน้ำมันหน่อย โอ้น่าจะโอเคแล้วเนี่ยไม่อยากจะลงเลย อ่ะลองไม่ลงด้วย โอ้ดีเกินแล้วมั้งพี่เนี่ย
แรงไม่ขึ้นไง
แรกไม่ขึ้นเอาดูดลงไป นั่น แรงเกิน โอ้โหเอ้ย <laughs> มันค้างกันเลย ลองดิลองหมุนดิลองหมุนดิ เอาปล่อย เอาลงแล้วโอ้โหขึ้นดีจัดเอาหมุนหน่อยดิ มาแล้วครับนี่นะครับขึ้นแล้วอ่ะโอเคตางนี้ผ่านนะครับ อ่ะถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเอาไปลองเทสดูนะครับคงไม่ขาดระหว่างการรอบเนี้ยพี่
กำลังลอยเลยนะ กำลังสั่นลอยเลยปื้อปัก
โอเคนะครับก็เดี๋ยวเหลือเครื่องนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับผม นี่เหลืออะไรอ่ะ เหลือใส่ฝาสูบ โอเคนะครับ นะครับก็สำหรับเครื่องยันม่านะครับตัวนี้นะครับ YM นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ช่างต๋องลองนะครับลองเทสแล้วก็ลองกำลังดูนะครับ นี่เจ้าของ <laughs> อยู่ไหนนะพี่
พะเยาครับ
พะเยาเขาลากอะไรที่ใช้อยู่เนี่ย
ลากมันลากข้าวโพดครับ
ขึ้นเขาโอ้โหชันมากนะพี่
ครับ ทันครับ
เดี๋ยวลองใหม่ลองไปดู step นี้ดู <laughs> นะครับ step 150นะครับ ลองนี่ลองฟังเสียงป้าหมดนี่น้อง แหมชัดเจนดีเนี่ย เอา ลองเดินเบาดิได้ไหม ปล่อยหน่อยได้ไหม ปล่อยเลยปล่อยเลย ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ เฮ้ยหอบไปรอบต่ำเลยนะ เอา เทกำลังหน่อยช่างตอง ลองรอบต่ำๆดูนะครับ ค่อยๆล้าดูก่อนนะ นี่มาแล้วนะครับนี่ ค่อยๆค่อยๆกดลงไป ก็ถือว่า สู้ดีนะครับใช้ได้นะครับ เล็งหน่อยเล็งหน่อย ได้ไหม ลวดมันอ่อนไปหน่อยนะ เอากดไป กดอีก อีก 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 เป็นไง <laughs> ได้แก้ว
ได้เยอะได้ทุก
ได้ทุกคันแต่เวลาเจ้าของเอาไปนี่ไม่ได้อีกอย่างเลย
ได้ทุก
แต่ว่าไอ้ นี่เขามีมาปะเนี่ย ฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ <coughs> ถือว่าใช้ได้นะครับ สู้ดีในรอบต่ำนะครับแล้วก็หมุนติดง่ายนะครับ ปั๊มดังแรงนะครับ แล้วก็ กำลังดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยว <coughs> ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ